ฮะ อะไรอะ นั่งเป็นไอ้นี่เลยอะไรช้อนปลางานวัด
ใกล้เต็มแล้ว
เอ๊ะเปาเปายัง
ไว้ยังไว้พระเลย
สวัสดีจ้า
Happy birthday เปาเปาเร็ว
ไหว้เหมือนสสเลย
มา Happy birthday เปาเปาเร็ว เร็ว
ลงเขตไหนอะ
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you.
เอ อ
Happy birthday to you. Happy birthday.
โอ้
Happy birthday. Happy birthday to you.
โอ้ยให้
มันมันร้านร้านหมูกระทะ
แดงอยู่
อีกสักหน่อย มีเดียมแร
พอลงแล้วมันก็ร้อน ลงแล้วก็ไฟลุก
อืม อุ๊ยอะไรอะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
โอ้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์โอ้ โอ้
เ
สุขสันต์วันเกิดพี่
มันใช้ทุกคนนะใช้มือกล้องไม่ดีเลย
น้องคุณห้ามมั้ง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 
ใจเย็นมันงี้เนี่ย
ไม่
หอมปูหอมปู
ไอ้นี่มันรู้ดับมันมัน
โอ้
มังนี้ดิมังนี้
แม่โอ้